เออมันตายก็เรียกเอามายาย
ตัวเนาะ ปลาปูปลาปูเลยนี่ปูเลี้ยงไว้
โอ้บ่เบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะบ่รักษา
สวัสดีค่ะ โอ้ยลูกเอ๋ยคือวายงามค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องมาร์กี้ ชาแนล นะคะ วันนี้ฮอตสิพาไปเบิ่งอีหยังกับบ่ฮู้
ตาตาย
โอ้ยใครทำมันล่ะ
ฮะ
ไม่รู้ น่าจะผีหลอก
ว้าย พี่น้องมาเบิ่งอันนี้แล้วตอนนี้ตนค่ะ มาดูปลานี้เลย
มันก็ต้องมีเพื่อน
มันบ่ฝืนแล้วลูก
คุณยายมาดูปลา
ตอนแรกตอนโทรไปนะ
มันคือตาย
เขาบริสังเกตตรงนั้นไงว่าเอาป่ามันก็เป็นแนวนี้ประธานโทรหานี่อยู่มาน้ำตกเปิดบ่อมาสั่นประธานไปเบิ่งน้ำตกแห่นหินหินมันบ่มีออกซิเจนมันก็เลยตายพี่น้อง
อะไรคือแหนหินหิน
เอามันค้อนปีนน้ำตกแหม่บ่ฮู้ว่าค้อนปีนหรือว่าไฟดับมันดีดหรือจังใด
เพราะว่าน้ำตกนี้ครับผมน้ำตกนี้ก็คือเอาน้ำจากในบ่อปลาเนี่ยหมุนเวียนลงมาเนาะ
แม่นเพราะว่า
มันก็เลยบ่ตายมันมีออกซิเจน
ถ้า ถ้าบ่ถ้าน้ำตกบ่เปิดออกซิเจนมันก็บ่มีมันก็ตายจังซี่นะพี่น้อง อันนี้โดนครับ
ตักออกมาเลย ตักออกมา ตักออกมามันจะบ่เน่าใส่หมู
มันบ่มันบ่ย่างแล้วมันบ่
บ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วตักมาโลด
โอ
สักเจ็ดชั่วโมง้อันนี้ ผมมาถามมาแรงบ่
มันบ่เหลือแล้วล่ะ
อืมไม่เอาทำแล้ว
อันนี้ตัวค่ะพี่น้องมีแต่ตัวงามโทรหานี่รวยแล้วนี่รวยให้ว่าซั่นนี่รวยที่ต้นป่า
เอ้า
อย่าพูดเด้ผู้ใดมาปิดอันนี่เพิ่นว่าผู้ใดมาปิดอันน้ำตก
เรากำลังสิจ้องจ่องมันอยู่ตัว สองจานปิด
น้องกำลังอัน รีกล้องจับลองเบิ่งอยู่เบิ่งว่าเด็กน้อยผู้ใดเพราะว่ามีหมู่เด้อมากี่มาเล่นกับมากี่หลายคนอยู่แต่บ่ฮู้ว่าไผเป็นคนปิดก็เลยจะรีกล้องเบิ่งแล้วก็จะฮู้ว่าไผเป็นคนเฮ็ดแล้วก็จะได้บอกน้องเนาะว่าอย่ามาปิดมันอีกเพราะว่าถ้าปิดน้ำตกคือปลามันก็จะบ่มีออกซิเจนมันก็สิเฮ็ดให้ปลาตายจังซี่นะพี่น้อง
ปลาตายแล้ว
บ่ยังล่ะล่ะยาย
อันนั้นไงก็ห้องว่างเพื่อนตัวนั้นตัวนั้น
ตายอีหลีเลย
สองตัวสามตัว
บ่รอดแล้ว เจ้ากระมังมาใส่ในลูกไป อันนี้โตนค่ะพี่น้อง
ตายเบิด
แม่
พูดต้องมึงก็ไป
แม่ยุ้ยให้ว่าสันแม่ยุ้ยที่โตนปลา
เจ้ากินยังวะเจ้า
ไปซื้อไหม
โอ้
เคียงเหรอ
ซื้อไหม
ร้อยล้านบุญ
นี่ด้วยแหงมากเลี้ยงปลาพี่น้อง
จะซื้อไหมเดีย
ก็ไปบอกว่าปลาตายบ่ขึ้นดอกให้ว่าสันเจ้าเจ้าของเงิน มันไม่เหลือแล้วแหละมันตายแล้ว
โอ้คุณไง
ฮะอย่าตัด
ตักขึ้นมาลูกอ๋อ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง โอ้พี่น้อง มันมันมันยากมันนี่
บัว
ตายแล้วมันบ่
เห็นอ่อนสวยป่ะ
อ่อนอยู่ได้ล่ะ
มันตายแล้วมันบ่พังงาบพังงาบแล้ว ห้องก็ตายไง ห้องก็ตาย
แต่มันมันน่ะแข็งเนี่ยเหรอเฮ้ย
ฮะ มันห้องก็ตายไงมันเลยบ่แข็ง
ออก
คนมันคือ
หรือว่าเสี่ยวมันไหวเขากันบอก
อุ้ย
อ๋ออันนั้นมันดิ้นอยู่ได้นี่มันดึกดึกอยู่เลย
เออเอาเข้าไปไว้ไว้ไว้
มันยึกยึกยึกอยู่
บ่
เออ
โอ้ยยังดิ้นอยู่
อันนี้ตัวครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งบ้านกันนะ
พ่อกันลูก หายก่อน
แต่ว่าตัวนี้บ่หนาอย่างไรกันมันแข็ง ตั้งขึ้นมาลง
เดี๋ยวไว้ก่อนเผื่อมันนอกน้ำไม่จังใด
เออมันเพราะว่าตะกี้เขามาส่งรถทั่วร์มันนอกร้านกับนี่นะปล่อยลงไปมันนอนแรงๆ
แต่ว่าคิดว่าน่าจะบ่ยั่งหรอตัวนั้นน่าจะตายแล้ว ตายแล้วใจอยู่ดอก
ก็บุญน้องแม่
ตรงไหน
ปิงแอบแม่อยู่
ไห้น้ำปลาเนาะ
ไอ้ตัวเนาะ
เออมันตายก็เรียกเอามายาย
ปลาปูปลาปูเลยนี่ปูเลี้ยงไว้
โอ้บ่เบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะบ่รักษา
เขาเลี้ยง
บ่ลืมข้าวคือ
เลี้ยงมาปิด
กูก็ลืมข้าวมาจาก อันมื้อนี้คุณแม่ก็ตำแจ่วอยู่ข้างในบ่มีไผอยู่ข้างนอกเลยก็เลยบ่ฮู้ว่าน้ำ
ห่อกับห่อกับผ้ามา
ไปยืนอยู่ข้าง
เออ
งานมัน
นอก
มาเนียนอันโอ๊ตก็ย่อกับพาน้องมากไปหาหมอเบิดมื้อเฮาก็กลับมาวังบ่ายสองบ่ายสามมันพอมาฮอดยามมาเห็นเอ้า ปลามันคือลอยอ่างลางอยู่บัดถ้ามาเบิ่งน้ำพุน่ะมันปิด บ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำหยังบ่ฮู้ว่าเด็กน้อยมาเล่นเขาปิดหรือว่าไฟมันนั่นดับหรือว่ามันบ่ดีดมันเป็นจักมันเป็นจั่งใด นี่ล่ะสรุปน่าจะบ่เหลือแล้วล่ะน่าสิตายแล้ว
อืม
โอ้ยหางผัวงามๆใช่ไหม
เอายังลอยอะไรอยู่
แต่ว่ามันบ่น่ะแข็งเลย มันนอกน้ำเป็นอยู่บ่
บ่เขียบมันบ่จริงไหมเขียบบ่พับพับพับไหม
ก็ บ่แต่ว่าโตมันติ่งดึกๆอยู่เดะ
ฮะ
เราจับโตมันคือจั่งมันติ่งดึกๆอยู่ ตอนนี้โตคักมีแต่โตใหญ่ๆ
เออ
เอาไปฝัง
เออก็สิเอาไปฝังล่ะลูก
เตรียม
อันนี้โตคัก
ตายแล้ว
ตัวน้อยก็ตายเออตายแล้วตัวน้อย
อืม
เอาว่าแต่ว่าตอนมันภาวะภาวะอยู่มันเซาแล้วเซาพะงาบแล้วบ่ตายแล้ว
มันได้ตาย
ก็ตัวละที่บอกมีแต่ซ้ำนี่มันบ่
เออตรงไง
มันได้ตาย
มีโต
ตัวนี้ลอยรออยู่
บ้าหุ่นดิอะไรแล้ว
มันได้ตายอยู่
หุ่นอยู่ทางในตัวนึงแต่ว่าน่ะมันสิอยู่ตรงใน
มันจีอยู่ยังไง
ตรงในสิอยู่
คันขีบมัน มัน
เอ้ยล้างตัวนี้ล้างตัวงามแท้ละ
อันนี้ตนครับ
มันได้สิงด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 อยู่
มันบ่ติงได้บ่ตัวนี้
โอ้ใช่เลย ถึงสองอะไร
เฮ้ยจริงอยู่
เรื่องตัวงามคักละเป็นละ
จ้า มันเป็นหยังมันโตมันจั่งดับ
เฮ้ย
มีคนไปปิดแล้วเนาะยังดับ
แม่ละงามคักละ
ตัวนี้ยากกว่า
เนี่ย เฮ้ยอยากอยากแม่ตัวนั้นแทงตัวใหญ่
ตัวนั้นแฮ่งตัวใหญ่กว่าที่สองครับ
สามตัวอย่างไรเด้
เหม็น
คือมันน้อยแล้วเพราะว่าหัวหางก็เต็มอ่างอยู่
ไอ้มากเอามาเกี่ยวบักหลายผมด้วย
แต่ว่านี่ลุยเบิ่งกล้องอยู่ว่าอั่นคือจั่งบ่เห็นไผไปตักหัวอาหาร
อ้าวบ่ แสดงว่าปิดมันสิได้มันปิดเองแหละใช่ไหมเนาะ
แต่มันตายนำตีน้ำตกนี่
พิมพ์ตรงเลยเพราะว่ามีออกซิเจนนะ
บีบี
เอาลอยไปนะเอาไปเช็ดมัน
มา
น้ำขึ้น
เอาลอยไว้ลองเบิ่งก่อนถ้ามันน็อกแต่ว่า
ไป
มันมันมันน็อกเป็นบ่พี่น้องหรือว่ามันมันเป็นจั่งซี้แล้วมันก็ตายเลย เราเฮ็ดก็บ่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับอันนี้นำเนาะ
อืม
แต่ว่า มันเป็นแบบที่มันน่ามันก็บ่ยังล่ะเนาะ โทรหาเจ้าของเพิ่นอยู่เจ้าของเพิ่นแฮ่ง
เจ๊ต้อมเจ้าอย่าเป่าปากมันเด้
ที่โตนที่ซื้อมาเด้เบิด
เฮ็ดขึ้นหนังบ่
ท้องมัน
เดี๋ยว ถึงยังไงยังเอา
โตจักบาทบุนี่เพิ่นซื้อมา
เออมันบ่
ว่าแพงเนาะ
แพงอยู่ดอก
ตัวสองอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันโตใหญ่มันหางพัวแล้ว
ตัวละร้อยบุญ
แพงแพงแพง
บ่แม่นร้อยดอกลูกแพงกว่าหั้น
ตัวละแปดร้อย อ่าเข้ารถไหนเลย
เฮ้ยตัวน่ะเออ เรียนเล่นบุรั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 นเต็มอ่างอยู่
มามามา
ตัวหนึ่งเอาไปทิ้ง
ยางไม่ทำได้กันแล้วเล่นวันวันวันดิ
เจ็ดโลบันสาย
ว่ายน้ำเล่นไม่มี
เออ มันเห็นหน้ามันหาวคือหยังนี่ตั่ว มันตายแล้วมันขาดออกซิเจนโลดเพราะว่าถ้าถ้ามันป่วยถ้ามันมันบาดมันหยังมันต้องมีแผลนี่มันบ่เป็นหยังมันยังงามๆอยู่ มันสิตายแล้วมันขาดออกซิเจนโลด
โอ้ยตายย้อนน้ำเศร้าไหลนี่ล่ะ
แม่น คิดน้ำพูดล่ะ เออคิดน้ำพูดล่ะไม่เข้าใจ
มันสิเป็นหยังมันบ่เป็นอีหยัง ยางอ่อนซ้อน เพิ่นถึงเมื่อใดก็มาเบิ่ง
เจ้าของเพิ่นแฮ่งออนซอน ตะลิโตนค่ะ
บ่ใหญ่มันก็ขนาดสิตาย
ตอนเขามาเฮาก็ตายตัวเดียวเด้เขาว่าเห็นนั่น
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ถ้าเฮาเห็นตั้งแต่เฮาพาน้องมางมาแต่โรงพยาบาลน่าจะบ่ตายหลายปานนี้เนาะ
เออแม่น
เพราะว่า ตอนมานั่นเฮาก็ตายแต่เฮาก็หงายท้องแต่ตัวนั้นตัวเดียว
มันหลายชั่วโมงกันแล้วนะ
บ้านเฮามันไปกินข้าวอยู่หั้นว่ามันสองชั่วโมงบ่เฮาจั่งมาเห็นมัน
อืมมันหลายชั่วโมงแล้ว
มันหลายชั่วโมงแล้วน้ำอยู่หั้นจนว่าแห้งแล้ว สรุปน่าสิบ่รอดแล้วล่ะพี่น้องมันน่าสิบ่ยังดอก แต่ว่าเราก็จะเอาไว้นี่ลองเบิ่งก่อนเพื่อเพื่อมันน็อกน้ำน็อกอันน็อกออกซิเจนเนาะ
แม่ว่าเห็นแต่นอกเว้ย
หามันขึ้นเนาะ
เออเพราะว่าเราก็บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอันนี้ปานใดแต่ว่าเราก็สิลองเอามันใส่อันนี้ไว้เบิ่งก่อนเผื่อมันคืนเดี๋ยวพู้นล่ะค่ำๆเลาะ
ยังกินอยู่
หกโมงเลาะจั่งสิมาเบิ่งถ้ามันบ่คืนก็เลยสิเอาไปฝังล่ะพี่น้อง เอาไปถิ้มล่ะ หนูเอาขึ้นมาทำไมล่ะลูก
ตัวผมง่ายนะแค่จนเนาะ
มาดู
แต่ว่ามันก็สิตายแล้วล่ะ ก็สิเอาไปฝังล่ะพี่น้อง
อืม
ก็สิเอาไปถิ้มเอาไปฝังนั่นล่ะ เดี๋ยวเอาใส่ไว้ให้เบิ่งจักชั่วโมงอีกชั่วโมงหนึ่งประมาณหกโมงคัน
เออเอาไว้เอาไว้
มันบ่คืนก็สิไปฝัง เอาใส่นี่ไว้เจ้าลูกเอาใส่ถังไว้
เฮ้ย
ตัวนี้ล่ะแฮ่งตัวใหญ่
อืม
ซอยน้องมากี่กันตัว
หางงามคือหยังเดะนี่ ตัวนี้ล่ะตายก่อนหมู่
ตะขึ้นอยู่บ่พี่น้อง ตะขึ้นได้บ่พี่น้อง
ตัวงามเนาะ
งามค่ะ
ตัวนี้
เนี่ยเอาขึ้นมาอีกละ
มันก็สิบ่ยังแล้วล่ะก็สิตายแล้วล่ะสิเอาเอาขึ้นแล้วก็เอาไปฝังเนาะพ่อเนาะ
เออ อืม
เอามันไปฝังเจ้าของเพิ่นโทรไปบอกแฮ่งเฮ็ดหน้าซอยม้อยอยู่แต่อีโตนคักอีลุยร้องไห้หนักมากนะคะนี่คือคือโตนปลาเพิ่นเพราะว่า ก่อนสิไปงานนี่เพิ่นสิมาเกลี่ยมันก่อนเด้อพี่น้องตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็สิมาเกลี่ยก่อนจะไปเกลี่ยของก็จะไปกินข้าวมาก็สิไปเกลี่ยข้างหลังก็ไปนั่งชมเล่นแล้วจั่งจั่งอั่นมากินข้าวก่อนสิไปงานก็สิมาเกลี่ยซะก่อน นี่ล่ะสรุปก็ตายล่ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า
มามาตักเอานั่ง
อืมเริ่มเริ่มมีกลิ่นแล้วเนี่ย
เออมันมันตายแล้วย่าขึ้นมาโลดเอาไปฝัง
อืม
เดี๋ยวไปฝังล่ะพี่น้องเอาไปฝัง มันบ่ยังอะล่ะมันตายแล้ว
ตีหัวใจมัน
มันตายแล้วลูก
ดึกดึกดึกอ่ะ
เอ้ยงามคักแฮง
ไม่ตรงครับมึงเนี่ยตายเบิด
เมื่อไร
อืม
คุณจะมึง
จักเป็นหยังจั่งเซาไหลน้ำตกก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีคนมาปิดอีกมา
หก
ก็ใครจะปิดนะ
หกตัวแม่
นี่ลุยกำลังลี่กล่องไล่ลี่กล่องเบิงอยู่ว่ามื้อนี้เบิดมื้อมีคนมาบ่
หนึ่ง
แต่ว่าหมองนี่กล่องมันบ่สาดมาบันไดมันก็บ่เห็นแต่ว่าเขาจะเห็นตอนย่างเขามาอยู่ดอก จ้ะเอาละพี่น้องมันตายแล้ว
อุ้ย
ก็ที่ตนผู้ซื้อมาอยู่ดอก
แม่ตัวน้อยก็ตาย
แต่มันตายแล้วเขาก็สิเอามันไปฝัง
แม่ตัวน้อยก็ตายอยู่นี่
อืมตายแล้วลูกสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องไมกี้ชาแนลด้วยหนูยืนขึ้นหน่อยค่ะเจ้าของช่องหนูสงสารมันไหมลูก
ไหนลูกสงสารไหม
สงสารมันไหม
สาม
จะรีบโตนค่ะพี่น้อง มันตายแล้วลูกเดี๋ยวให้พ่อเอาไปฝัง เอาไม่ไปฝังไว้ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
มาบอกว่า